ปกิณณกธรรม ตอนที่154 สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช 2536
จิตมีสี่ชาติคือกุศลหนึ่งอกุศลหนึ่งวิบากหนึ่งกิริยาหนึ่ง หรือถ้าจะเรียงใหม่ก็เป็นอกุศลต่ำสุด แล้วก็กุศลแล้วก็วิบากแล้วก็กิริยา สำหรับกามาวจระจิตมีจิตทั้งสี่ชาติที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยค่ะมีจิตทั้งสี่ชาติ แต่ถ้าเป็นรูปาวจระภูมินะคะจิตอีกระดับหนึ่งจะมีเพียงสามชาติคือไม่มีอกุศล มีแต่รูปาวจระกุศลซึ่งเป็นเหตุให้เกิดรูปาวจระวิบากจิตสำหรับคนที่ไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วนะคะไม่ใช่รูปาวจระกุศลเป็นรูปาวจระกิริยาจิต ซึ่งไม่เป็นเหตุให้เกิดในชั้นใดทั้งสิ้นเพราะเหตุว่าถ้าเป็นกิริยาจิตของพระอรหันต์แล้วเราก็ดับกิเลสหมดไม่มีเชื้อไม่มีปัจจัยที่จะทำให้ปฏิสนธิเลย สำหรับอรูปาวจระจิตก็มีสามชาตินะคะอรูปาวจระกุศลอรูปาวจระวิบากอรูปาวจระกิริยา ถ้าได้ยินสามชื่อนี้ก็ง่ายค่ะคือกุศลเป็นเหตุวิบากเป็นผลกิริยาไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผลก็เป็นจิตของพระอรหันต์ที่ท่านได้อรูปาวจระกิริยาจิต เพราะฉะนั้นการศึกษาเรื่องจิตเพื่อที่จะให้เข้าใจจึงตั้งต้นด้วยชาติของจิตสี่ชาติก่อน เมื่อเข้าใจเรื่องชาติของจิตสี่ชาติแล้วเราก็จะมาถึงระดับขั้น ซึ่งเป็นภูมิของจิตนะคะว่าแต่ละภูมิเนี่ยมีจิตกี่ชาติ สำหรับโลกุตระจิตมีแต่กุศลจิตและวิบากจิตไม่มีกิริยาจิต แล้วก็ไม่มีโลกุตระภูมิซึ่งเป็นที่เกิดแบบมนุษย์และสวรรค์ที่เป็นโลกอย่างนี้ด้วย เพราะเหตุว่าทันทีที่โลกุตระกุศลจิตคือโสตาปฏิมัคคจิตดับ โลกุตระวิบากคือโสตาปฏิผลจิตเกิดสืบต่อทันที ไม่มีระหว่างขั้นเลยได้รับผลทันทีไม่ต้องไปรอการเกิดเพราะเหตุว่าโลกุตระกุศลไม่เป็นปัจจัยให้เกิด แต่เป็นปัจจัยของการดับภพชาติ นี่คือความต่างกันนะคะของภูมิ
แล้วไม่มีภูมิแล้วไม่มีภูมิต่างหากอีก
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
โดยระดับขั้นของจิตเป็นโลกุตระภูมิแต่ไม่มีที่เกิด ว่าจะเป็นผลให้เกิดที่ภูมินั้นภูมินี้นะคะ ถ้าพระโสดาบันเกิดในสวรรค์ เกิดโดย มหาวิบากจิตเป็นผลของมหากุศลหรือกามาวจระกุศลทำให้เกิดในสวรรค์ ถ้าพระโสดาบันบุคคลนั้นนะคะได้รูปฌานจิต การเกิดในรูปพรหมภูมิเป็นพระโสดาบันบุคคลนั้นเกิดโดยรูปาวจระวิบากจิตซึ่งเป็นผลของรูปาวจระกุศลจิต อันนี้ก็ต้องแยกค่ะแต่ไปช้าๆก็ได้นะคะคือ ไม่ลืมเรื่องของชาติว่าจะต้องมาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิด้วย เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะผู้ที่เป็นสาวกนะคะคือผู้ฟัง ไม่ใช่ฟังผ่านหูคือได้ยินค่ะแต่ฟังพิจารณาให้เข้าใจแล้วก็รู้ว่าสภาวะหรือสภาพธรรมะเนี่ยกำลังมีปรากฏให้พิสูจน์จริงๆเพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจคำสอนทั้งหมดนะคะของพระผู้มีพระภาคว่าจุดประสงค์คือเพื่อให้ผู้ฟังเกิดปัญญาของตนเอง และก็สามารถที่จะประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าเรียนไปเฉยๆแล้วก็เข้าใจว่ารู้มากๆนะคะ
เรื่องของตัวเราเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจยากจริงๆเพราะว่า ถ้าจะเข้าใจเรื่องตำราหรือจำตามตำราพอจะจำได้พอจะเข้าใจได้แต่พอหันจะมาเข้าใจเรื่องของตัวจริงๆเนี่ยขณะเห็นเนี่ย มีธรรมะหรือเปล่ามีจิตหรือเปล่าขณะได้ยินมีธรรมะหรือเปล่ามีจิตหรือเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้คำนึงถึงเพราะฉะนั้นผมว่าถึงมันเป็นเรื่องที่ห่างถึงแม้จะมีอยู่จริงแต่มันก็เป็นเรื่องห่างจริงๆครับ
ค่ะหรือมิฉะนั้นก็ตอบโดยชื่อ ใช่ไหมคะซึ่งเคยตอบกันมาแล้วว่าจิตเห็นเนี่ยมีเป็นอเหตุกะจิตมีเจตสิกเกิดเท่าไหร่พวกนี้ก็เป็นการตอบโดยชื่อทั้งนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงขั้นตอบโดยชื่อนะคะจะต้องมีการเข้าใจเพิ่มขึ้นเป็นลำดับขั้นคือระดับขั้นฟังเป็นความเข้าใจขั้นหนึ่งและระดับขั้นที่มีสติเกิดขึ้นระลึกที่ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏและความเข้าใจก็เพิ่มขึ้นด้วยนี่ก็เป็นการศึกษาอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะสักครู่นี้ท่านอาจารย์ก็ได้กรุณาให้ความหมายเกี่ยวกับเรื่องชาติของจิตแล้วก็เรื่องภูมิของจิตเนี่ยนะคะมีความสัมพันธ์กันยังไงทีนี้พูดถึงเรื่องความหมายของภูมิสองอย่างที่พูดกันมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะคะที่ว่าความหมายแรกหมายถึงระดับขั้นของจิตและความหมายที่สองภูมิหมายถึงที่เกิดของสัตว์โลกซึ่งเป็นสถานที่เกิดของสัตว์โลกมี31ภูมิเนี่ยนะคะก็มีกามภูมิ11มีรูปภพภูมิ16แล้วก็มีอรูปภพภูมิ4เนี่ยนะคะ ทีนี้ทั้งสองความหมายเนี่ยนะคะคือรู้สึกว่าเท่าที่สนทนากันมายังไม่ค่อยจะแจ่มแจ้งหรือยังสับสนอยู่ที่ว่า ระดับขั้นของจิตแต่ละระดับขั้นเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในภูมิซึ่งเป็นที่เกิดของสัตว์โลกภูมิไหนบ้างอย่างเช่นว่า เป็นมนุษย์เนี่ยนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในมนุษยภูมิซึ่งเป็นภูมิหนึ่งของกามภูมิ11เนี่ยนะคะ ในภูมินี้ระดับขั้นของจิตก็เกิดได้ทั้ง4ระดับขั้นคือกามาวจรจิตก็เกิดขึ้นได้รูปาวจรจิตก็เกิดขึ้นได้อรูปาวจรจิตก็เกิดขึ้นได้โลกุตตรจิตก็เกิดขึ้นได้ในภูมิซึ่งเป็นที่เกิดของมนุษย์อย่างนี้จะเป็นความเข้าใจถูกไหมคะท่านอาจารย์คะ
บางส่วนค่ะ
บางส่วนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์แล้วอย่าง
ถ้าอย่างนั้นนะคะเพื่อที่จะให้เข้าใจชัดขึ้นเราน่าจะพูดถึงบุคคลประกอบด้วย
อ๋อค่ะ
จะทำให้ชัดขึ้นนะคะเพราะว่าการเกิดในโลกนี้ค่ะเราก็ใช้คำว่ามนุษย์โลกทุกคนในโลกนี้ซึ่งไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะคะไม่ใช่ผลของอกุศลจิตไม่ใช่ผลของอกุศลกรรมนะคะเป็นผลของกุศลทำให้เกิดเป็นมนุษย์แยกภูมิกับเดรัจฉานทั้งๆที่ดูเหมือนกับว่าร่วมโลกแต่ว่าระดับขั้นของจิตผิดกันเพราะฉะนั้นก็คนละภูมิโดยมิติ
ค่ะ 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 ระดับขั้นของจิตคืออย่างสัตว์เดรัจฉานก็มีกามาวจรจิตซึ่งเป็นระดับขั้นหนึ่งเหมือนกับมนุษย์ก็มีได้เหมือนกันไหมคะ
ค่ะ เกิดด้วยกันแต่เขาไม่ใช่มนุษย์ไงคะทั้งๆที่อยู่ในโลกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะมนุษย์โลกแล้วมีภูมิคือระดับขั้นของจิตคือกามาวจรจิตเป็นระดับขั้นก็มีเหมือนกันนะคะแล้วมาแยกกันตรงไหนคะ
ค่ะ ค่ะ บุคคล
บุคคล
ค่ะ ถ้าโดยบุคคลนะคะมนุษย์เนี่ยค่ะเป็นภูมิหนึ่งใช่ไหมคะที่เราเรียกว่ามนุษย์แล้วก็สัตว์เดรัจฉาน
ค่ะ
ก็เป็นต่างบุคคล ต่างภูมิแต่ว่าอยู่ในโลกมนุษย์
อยู่ในโลก
นี้มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้คำว่ามนุษย์โลก
ค่ะ ค่ะ
ราวกับว่าเป็นโลกของมนุษย์เท่านั้น แต่ความจริงก็มีอีกภูมิหนึ่งนะคะอีกระดับขั้นหนึ่งเกิดด้วยคือสัตว์เดรัจฉาน
ค่ะ
แต่โดยความต่างกันโดยภูมิก็คือว่าระดับขั้นของจิตนั้นต่างกันตั้งแต่ปฏิสนธิ
อ๋อค่ะ แล้วอย่างระดับขั้นของจิตทั้งสี่ระดับเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเกิดขึ้นในรูปภูมิซึ่งเป็นที่เกิดของรูปภพภูมิได้ทั้งสี่ระดับขั้นคือกามาวจรจิตก็เกิดในรูปภพภูมิได้ไหมคะอย่างนี้
อันนี้จะเห็นได้นะคะว่าถ้าถามอย่างนี้แล้วจะไม่ถึงความละเอียดที่ว่ามหาวิบากเกิดไม่ได้ เห็นไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีตถาลัมพนกิจในรูปพรหมภูมิ ก็ต้องเว้นไปเว้นไปเพราะฉะนั้นเราจะตั้งต้นทีเดียวอย่างนี้ไม่ได้นอกจากว่าเราจะเรียนหัวข้อใหญ่ๆให้เข้าใจซะก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถึงเรื่องเว้นนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าถ้าจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะรูปาวจรวิบากเกิดในภูมิมนุษย์ไม่ได้แต่รูปาวจรกุศลเกิดในภูมิมนุษย์ได้
ค่ะคืออยากจะขอความกรุณาอาจารย์กรุณาให้ความชัดเจนว่าระดับขั้นของจิตกับอีกความหมายหนึ่งของภูมิที่ว่าเป็นที่เกิดของสัตว์โลกเนี่ยมันสับสนปนเปกันยังไงกรุณาให้ความชัดเจนนะคะ
ค่ะ ที่เกิดนะคะ
ค่ะ
เป็นสถานที่ก็แล้วกัน
เป็นสถานที่ค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะอยู่รวมกันหรือแยกกันก็ตามนะคะที่เกิดเป็นสถานที่นะคะ
ค่ะ แล้วระดับขั้นของจิต
ระดับขั้นของจิตก็คือ กามาวจระจิตต้องมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างรูปประพรหมบุคคลเนี่ยค่ะก็มีตาเห็น
ค่ะ
ขณะใดที่รูปประพรหมบุคคลเห็นขณะนั้นเป็นกามาวจระจิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงระดับของจิตเนี่ยโดยไม่พูดถึงที่เกิด ให้รู้ว่าจิตเนี่ยค่ะมีสี่ระดับขั้นสี่ภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนะคะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
กับผมขอกราบเรียนถามนะครับว่า เราทำอย่างไรที่จะให้จิตเกิดคือหมายว่ารู้จิตที่ขณะที่เกิดนั้นน่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นต้องการให้จิตเกิดเป็นอรูปพรหมภูมิ เรามีวิธีว่าทำยังไงหมายความว่าเราต้องบริกรรมก่อน จิตเกิด ไม่ทราบว่ากับผมเข้าใจผิดหรือไม่นะครับ ที่
ค่ะคือเราเริ่มพยายามที่จะเข้าใจจิตซึ่งทุกคนกำลังมีนะคะแต่ว่าต้องอาศัยการฟัง แล้วก็เรื่องบริกรรมหรือเรื่องอะไรนี่ก็เป็นเรื่องที่ไกลมากนะคะและโดยศัพท์นี่ก็คงจะมีความหมายอื่นอีกไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจง่ายๆนะคะแม้แต่รูปาวจระจิตพวกนี้ค่ะต้องอาศัยปัญญาทั้งสิ้น ถ้าไม่มีปัญญาแล้วที่จะให้จิตสงบถึงขั้นของมหคตะ ยิ่งใหญ่นะคะมั่นคงเป็นรูปาวจระจิตหรืออรูปาวจระจิตหรือโลกุตระจิตจิตระดับสูงกว่านี้จะเกิดไม่ได้เลยถ้าปราศจากปัญญา เพราะว่าในมนุษยภูมิเนี่ยค่ะเรามีอกุศลจิตมากนะคะแล้วก็มีกุศลจิตบางครั้งบางขณะซึ่งเป็นไปในทานบ้างเป็นไปในศีลบ้างเป็นไปในการฟังธรรมบ้างยังไม่ใช่จิตที่มีความสงบมั่นคงถึงขั้นที่ไม่ใช่กามาวจระจิตแต่เป็นรูปาวจระจิต เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าจิตเนี่ยค่ะเกิดขึ้นทีละหนึ่งขณะ และหนึ่งขณะเนี่ยคืออะไร ชาติไหนภูมิไหน โดยการฟังเนี่ยเราตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าจิตของเราเนี่ยจะเกิดกี่ขณะยังไงยังไงก็ตามก็เป็นกามาวจระจิตนั่นเองเพราะเหตุว่าจะไม่พ้นจากเห็นและก็ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึกก็วนเวียนอยู่ในเรื่องราวของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่เอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นกามาวจระจิต แต่ว่าในกามาวจระจิตเนี่ยค่ะบางขณะเป็นอกุศลจิตบางขณะเป็นกุศลจิตบางขณะเป็นวิบากจิตบางขณะเป็นกิริยาจิตซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์จะมีกิริยาจิตเพียงสองดวง ก็น่าจำนะคะคือเป็นเรื่องของเราเอง และก็กุศลจิตเราก็พอรู้ว่าขณะไหนนะคะให้ทานรักษาศีลวิรัตทุจริตต่างๆฟังธรรมะเข้าใจธรรมะ อกุศลจิตก็รู้เวลาที่โลภะเกิดโทสะเกิดพวกนี้ใช่ไหมคะวิบากจิตก็คือขณะที่กำลังเห็นกำลังได้ยินเหล่านี้เป็นผลของกรรม กิริยาจิตเราก็มีเพียงสองขณะนี่เราก็เข้าใจเรื่องของตัวเราเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะในเรื่องระดับของกามาวจระจิตก่อนที่จะถึงรูปาวจระจิตและอรูปาวจระจิตและโลกุตระจิตซึ่งต้องอาศัยปัญญา กุศลอื่นเนี่ยค่ะไม่ต้องอาศัยปัญญาก็เกิดได้แต่ที่จะถึงรูปาวจระจิตอรูปาวจระจิตโลกุตระจิตนั้นถ้าปราศจากปัญญาแล้วเกิดไม่ได้เลย แต่ว่าเป็นปัญญาต่างระดับขั้น
ขอบพระคุณครับ
ผมได้ยินคนอื่นปรารภตั้งคำถามผมมาก่อนที่ผมจะมาสงสัยนะครับเขาสงสัยว่าทำไมเพราะเหตุใดในธรรมะหลายๆเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านสอนกับลูกศิษย์หลายๆคนสอนกับพระอรหันตสาวกหลายๆรูปหรือสอนคนเป็นหมู่มากนะครับแต่ทำไมเรื่องนี้เมื่อท่านสอนแก่มนุษย์ทำไมท่านเลือกสอนตัวต่อตัวเฉพาะกับพระสารีบุตรทำไมท่านไม่เลือกสอนพระอรหันตสาวกให้เป็นหมู่มากๆหรือว่าสาธารณชนทั่วไปทำไมท่านสอนคนเดียวครับเพราะอะไรครับ
ค่ะที่จริงแล้วนี่นะคะถ้าเทียบปัญญาของบุคคลในครั้งนั้นกับปัญญาของบุคคลในครั้งนี้จะเห็นว่าต่างกันมากทีเดียวในสมัยโน้นมีพระอรหันต์มากนะคะมีพระอนาคามีมีพระสกทาคามีมีพระโสดาบันมาก ถ้าท่านเหล่านั้นไม่เข้าใจธรรมะที่กำลังปรากฏไม่สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ แต่เพียงได้ฟังพระธรรมสั้นๆนะคะบางท่านก็เป็นที่เป็นอุคติตันยูบุคคลก็รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ และบางท่านก็ต้องฟังมากละเอียดมากอบรมมากนานมากผู้เป็นนายบุคคลเนี่ยก็ทั้งที่กล่าวมากแสดงมาก ก็ยังจะต้องอบรมเจริญมากนี่แสดงเห็นถึงความยากของธรรมะนะคะ เพราะฉะนั้นในครั้งโน้นเนี่ยค่ะพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมกับผู้ที่รับฟังแล้วสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ เป็นจำนวนมากมายทีเดียว แต่ว่าพระธรรมที่ยังเหลือถึงเราเนี่ยนะคะแม้พระอภิธรรมปิฎกเนี่ยอยู่ในพระสุตตันตปิฎกทั้งหมดเพราะเหตุว่าถ้าจะกล่าวถึงในครั้งแรกของการที่ทำสังคายนาก็จะเป็นการสังคายนาพระธรรมวินัยเท่านั้นนะคะธรรมะนี่ก็คืออภิธรรมโดยที่ว่าเป็นธรรมะล้วนๆแต่ว่าท่านสอนกันมาในเรื่องของสภาพธรรมะเนี่ยค่ะจนกระทั่งถึงครั้งสังคายนาและหลังจากนั้นก็จึงได้จำแนกออกอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสามปิฎกคือเฉพาะหัวข้อหรือว่าธรรมะล้วนๆนั้นเป็นพระอภิธรรมปิฎก แต่ว่าผู้ที่ฟังธรรมะนี่นะคะถ้าไม่เข้าใจอภิธรรมหรือว่าไม่เข้าใจธรรมะไม่สามารถที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะได้เลย เพราะว่าเป็นเรื่องราวก็มีในพระสูตรเช่น ได้ทรงแสดงธรรมกับบุคคลนั้นบุคคลนี้นะคะแต่ว่าผู้ฟังเนี่ยค่ะสามารถที่จะแทงตลอดอริยสัจธรรม นี่แสดงให้เห็นว่าพื้นปัญญาของท่านเหล่านั้นมีมาก ไม่ว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงอะไรผู้นั้นเข้าใจธรรมะ รู้ว่าเป็นธรรมะค่ะแต่ว่าคนในสมัยนี้นะคะฟังดูเหมือนไม่ใช่อภิธรรมหรือว่าเหมือนไม่ใช่ธรรมะเช่นพูดถึงเรื่องโลภะเนี่ยค่ะคนในครั้งนั้นทราบเลยทันทีรู้ได้ทันทีว่านั่นคือธรรมะไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา แต่คนยุคนี้สมัยนี้นะคะต้องแสดงว่าเป็นเจตสิกหรือว่าเป็นสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมอะไรต่างๆนี่แสดงเห็นว่าระดับขั้นของปัญญาของการฟังธรรมที่อบรมมานั้นต่างกัน ถ้าผู้ที่สามารถที่จะเข้าใจได้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมบรรลุกันเยอะแยะอย่างนั้นก็สะดวกใช่ไหมคะหมายความว่า มีพื้นปัญญาพร้อมที่จะได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม
ถ้าเช่นนั้นขออนุญาตให้ท่านอาจารย์สรุปนิดนึงว่าอภิธรรมเนี่ยเหมาะสมที่จะเรียนกันเฉพาะผู้ที่มีปัญญาเพียงเท่านั้นหรือว่าเหมาะสมสำหรับผู้ที่มีปัญญาน้อยด้วย
ทุกคนค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะเพราะว่าทุกคนต้องอบรมเจริญปัญญาขึ้นค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีปัญญาเนี่ย เราควรจะเรียนไหม ถ้าเรามีปัญญาแล้วนะคะ อย่างท่านพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยค่ะหรือแม้แต่ท่านพระอานนท์ท่านพระสารีบุตรเนี่ยเวลาว่างท่านก็สนทนาธรรม แสดงว่าชีวิตของท่านเนี่ยท่านเห็นประโยชน์หรือคุณค่าของธรรมะของพระธรรมมากทีเดียวว่าสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดคือการที่จะได้เข้าใจธรรมะ
ครับผมจะกราบเรียนท่านอาจารย์นะฮะว่าผมสงสัยว่าการศึกษาพระอภิธรรมนี่ ตามความเข้าใจของผมคิดว่าน่าจะศึกษาสำหรับบุคคลที่มีปัญญาน้อยเพื่อที่จะมีโอกาสได้เข้าใจธรรมะสภาพธรรมะที่ยากและก็เข้าใจ ได้ลึกซึ้งขึ้นถ้าสามารถจะ ศึกษาพระอภิธรรมเป็นพื้นฐานนะฮะ รายละเอียดต่างๆทีละนิดทีละน้อยนะฮะให้เข้าใจเรื่องของสภาพธรรมที่รู้ได้ยากขึ้นนะครับ
ค่ะที่กล่าวว่าทุกคนเนี่ยนะคะหมายความถึงทุกคนที่สนใจ และพร้อมที่จะรับฟังพระธรรมเพราะเหตุว่าถ้าจะไปบอกว่าทุกคนควรศึกษาแต่คนนั้นไม่เห็นประโยชน์เลยยังไงยังไงเขาก็ไม่ศึกษา เพราะฉะนั้นผู้ที่จะศึกษาคือผู้ที่มีปัญญาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เป็นผู้ที่รู้จักตัวเองตามความเป็นจริงด้วยว่าปัญญาที่มีอยู่นี้ยังไม่พอนี่สำคัญที่สุดค่ะคือถ้าใครคิดว่ามีปัญญาพอแล้วไม่มีใครจะเป็นอย่างนั้นได้พระอรหันต์ไม่มีกิจที่จะต้องทำอีกแล้วใช่ไหมคะแต่ชีวิตของท่านท่านก็ยังสนทนาธรรมกัน นี่ก็แสดงเห็นถึง คุณค่าของพระธรรม ซึ่งทุกคนควรค่ะแต่ว่าเมื่อพูดว่าทุกคนควรไม่ได้หมายความว่าทุกคนทำ แล้วแต่การสะสมของบุคคลนั้นว่าจะมีความสนใจและจะมีการเห็นประโยชน์ไหม แต่ทั้งหมดของพระพุทธศาสนานะคะคือให้ผู้ฟังหรือพุทธศาสนิกชนเนี่ยค่ะเกิดปัญญาของตนเอง นี่คือพระมหากรุณาที่ทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์ของผู้ฟังคือเพื่อให้เกิดปัญญาของผู้ฟังเอง และก็ค่อยๆเจริญขึ้นด้วย
ผมไม่ทราบว่าจะเข้าใจที่ท่านอาจารย์เข้าใจหรือเปล่าผม รู้สึกว่า ท่านอาจารย์อธิบายเมื่อกี้หมายความว่าถ้าคนไหนถ้าสนใจธรรมะแล้วสามารถที่จะทราบพระอภิธรรมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะที่ถามว่านะคะควรเรียนพระอภิธรรมไหมใครควรเรียนเดี๋ยวท่านก็บอกว่าทุกคนควรเพราะว่าทุกคนไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ควรจะรู้ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าทุกคนรู้แล้วแต่ทุกคนไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ควรเรียนและคนที่รู้น่ะรู้หมดหรือยังรู้ทั่วหรือยังจบเป็นพระอรหันต์หรือยังถ้ายังไม่เป็นอย่างนั้นก็ต้องเรียนทั้งนั้นค่ะไม่ว่าใครจะรู้น้อยรู้มากยังไงก็ควรจะเรียนแม้แต่พระอรหันต์ท่านก็ยังสนทนาธรรมกันก็แสดงเห็นถึงประโยชน์ของธรรมะที่จะเกื้อกูลต่อไป ไม่ใช่แต่เฉพาะตัวเองนะคะยังสามารถที่จะเกื้อกูลบุคคลอื่นต่อๆไปด้วย
ขอบพระคุณครับ
ครับก็สำหรับเรื่องกามาวจระจิตและก็กามาวจระภูมินี่ ท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะเรียนถาม ทางท่านวิทยากรก็ขอเชิญนะครับ อาจารย์เฮียเสริมหน่อยครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันนะคะว่าจิตประเภทกามาวจระจิตแล้วก็เวลาที่ให้ผลปฏิสนธิจะปฏิสนธิที่อื่นไม่ได้นอกจากในกามภูมิ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเรียนเรื่องจิตที่เป็นกามาวจระจิตเนี่ยค่ะโดยเหตุและโดยผลว่าถ้าเป็นกุศลระดับขั้นกามาวจระจิตเวลาให้ผลก็ให้ผลเพียงเกิดในมนุษย์หรือว่าสวรรค์6ชั้น จะไปเกิดในรูปพรหมอรูปพรหมไม่ได้เพราะว่าเมื่อกามาวจระจิตเป็นเหตุก็จะทำให้ปฏิสนธิในกามภูมิ แล้วก็ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรมนะคะก็แน่นอนค่ะก็จะต้องเกิดในกามภูมิแต่ว่าระดับที่เป็นอบายภูมิคือภูมิที่ไม่เจริญ4ภูมิ ได้แก่ นรกเปรตอสุรกายดิรัจฉาน นี่ก็แสดงให้เห็นว่าการที่จิตมีมากมายเนี่ยนะคะเราก็จะต้องทราบระดับขั้นของจิตคือสภาพความเป็นของจิตนั้นๆว่าเป็นจิตภูมิไหน ถ้าเป็นจิตที่เป็นกามาวจระจิตเป็นกามภูมิแล้วเราก็วนเวียนอยู่ในกามโลกหรือกามภูมิซึ่งเป็นที่เกิด11 ภูมิ
ครับ ก็ วนเวียนอยู่ในกามภูมิที่แสดงไว้นี่ทั้งหมดนี่นะฮะทีนี้ ในเรื่องของจิตที่เป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศลที่ผู้ที่จะเจริญที่จะ ปรารถนาที่จะให้มีฝ่ายกุศล คือว่า ไม่ปรารถนาจะเป็นไปเป็นเกิดในภูมิที่เป็นนรกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าชั้นต่ำๆลงไปอย่างเงี้ยฮะก็ปรารถนาในการที่จะเจริญสูงขึ้นไปในชั้นเทวภูมิ หรือว่ามนุษยภูมิที่เราเคยอยู่อย่างนี้ขอให้กลับมาเกิดที่นี่อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะคือ
อันนี้มี
ปรารถนาไม่ได้นะคะไม่อย่างนั้นก็จะต้องไปเกิดในสวรรค์กันหมดแต่ต้องรู้เหตุค่ะที่จะทำให้เกิดว่าต้องเป็นเหตุของกุศลกุศลเป็นเหตุจึงจะทำให้เกิดในกามสุคติภูมิซึ่งเป็นมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกได้ แต่ถ้าอกุศลกรรมเป็นเหตุแล้วเราก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิเพราะฉะนั้นไม่ขึ้นอยู่กับความปรารถนาแต่ขึ้นอยู่กับการรู้ว่าขณะใดเป็นกุศลจิตนะคะแล้วก็กุศลจิตนั้นไม่ใช่มีแต่เฉพาะทานอย่างเดียวมีกุศลประเภทอื่นด้วย แต่ตราบใดที่ยังเป็นกุศลขั้นกามาวจระจิตก็จะต้องเกิดอยู่ในกามาวจระภูมิเท่านั้น
การที่ต้องเกิดวนเวียนอยู่อย่างนี้นี่ ถ้าเราศึกษาเพียงแค่นี้ก็คงจะต้อง มีความรู้สึกน่าเบื่อหน่ายเหมือนกันนะครับว่าต้องมาเกิดอยู่อย่างนี้แล้วก็ทางที่จะหลุดพ้นไปได้อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องหาทางที่จะให้พ้นไปเนี่ยครับความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยมันก็มีสำหรับคนที่มาศึกษาอย่างนี้นะครับก็เกิดความปรารถนาอีกแล้วฮะความต้องการอีกก็เกิดอย่างนี้อีกว่าจะต้องหาทางหรือว่าเจริญคุณธรรมอะไรก็ตามแต่ที่จะให้พ้นไปอย่างนี้ก็
ค่ะ
มีทางหนึ่งที่ มีสอนหรือบอกไว้นะครับคือว่าให้เจริญสติปัฏฐานนะครับอันนี้จะมีเครื่องช่วยได้ไหมครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วดิฉันไม่ได้คิดอย่างคุณชวลิตนะคะคือรู้สึกว่าใครจะพูดว่าเบื่อโลกหรือว่าเบื่อไม่อยากจะเกิดอีกเนี่ย เหมือนพูดเล่นค่ะคือไม่ได้พูดจริงๆนะคะในเมื่อทุกวันนี้เราเห็นเราก็ยังอยากเห็นอยู่ และได้ยินก็ยังอยากได้ยินอยู่แล้วจะบอกว่าเบื่อโลกเนี่ย ไม่ทราบไปเบื่อตอนไหน คือได้ยินพระธรรมมานิดหน่อยว่าจะต้องเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็ต้องเกิดอีกเรื่อยๆก็เลยเหมือนกับจะเบื่อแต่ความจริงฟังมาว่าท่านเหล่านั้นท่านเบื่อกัน เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่เจริญปัญญาแล้วนะคะ แต่ว่าผู้ที่ยังไม่ได้รู้ความจริงของสภาพธรรมะและถึงกับจะเบื่อไม่อยากจะเกิดอีกเนี่ยก็คงจะเป็นเพียงความคิดเท่านั้นเองแต่ยังไม่ใช่ความจริงใจ
ไม่ใช่เบื่อจริงๆใช่ไหมครับ
คิดว่าไม่นะคะไม่ทราบในห้องนี้มีใครที่เบื่อจริงหรือเปล่าคะ
ก็
ที่อาจารย์ถามว่า มีใครเบื่อจริงๆหรือเปล่าก็คงไม่มี แต่ว่ามันเบื่ออะไรก็ไม่ทราบอาจารย์ครับ เนี่ยฟังอยู่เนี่ยรู้สึกมันเบื่อเบื่อยังไงไม่ทราบ